สิ้นเสียงปากกระบอกปืนของผู้กองจอมคาถา เป็นสัญญาณสำคัญว่าภารกิจในครั้งนี้ได้สำเร็จลง หนึ่งพรานเฒ่าและสองนายตำรวจจากเมืองหลวง เดินกลับหมู่บ้านเวิ้งสักใหญ่อย่างสง่าผ่าเผย ทิ้งร่างอันไร้วิญญาณของหมียักษ์ทั้งสองตัวให้นอนแน่นิ่งอยู่ที่ป่าท้ายหมู่บ้าน ในขณะที่คณะเดินทางเดินเข้าหมู่บ้าน ชาวบ้านทั้งหลายไม่ว่าจะชายหญิงหรือลูกเด็กเล็กแดง ต่างมายืนเรียบเคียงรายทางด้วยสีหน้าที่ยิ้มแย้ม เป็นสัญลักษณ์แทนความยินดีที่คณะเดินทางของผู้กองวายุช่วยขจัดภัยร้ายของพวกเขาให้หมดสิ้นไป พ่อบ้านพยอม นายบ้านของหมู่บ้านเวิ้งสักใหญ่ ยืนรอคณะเดินทางอยู่ที่ลานกว้างกลางหมู่บ้าน ด้วยสีหน้าที่ยินดีปรีดาเป็นอย่างยิ่ง ขอบคุณพวกท่านมากที่ช่วยหมู่บ้านเราเอาไว้ ข้าเองก็ไม่รู้จะตอบแทนพวกท่านยังไงให้สมกับความดีที่พวกท่านได้ทำ ไม่ต้องหรอก พวกข้าเองไม่ได้ตั้งใจจะช่วยอะไรนัก แค่เดินผ่านมาที่หมู่บ้านแห่งนี้เท่านั้น หากหมดเรื่องแล้ว พวกข้าก็จะเดินทางต่อเลย พรานแย้มพูด เอาเถิดพ่อพราน จะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ ท่านทั้งสามก็ช่วยพวกเราเอาไว้แล้ว อีกอย่างหนึ่ง ตอนนี้มันก็บ่ายคล้อยแล้ว พักที่นี่กันสักคืนเถอะ พรุ่งนี้เช้าไก่โห่เมื่อไร พวกท่านค่อยเดินทางต่อ คืนนี้เนี่ยจะได้ถือโอกาสเลี้ยงฉลองชัยชนะของพวกเราเวิ้งสักใหญ่ไปด้วย ผู้กองวายุหันหน้าไปทางพรานแย้ม พร้อมกับตั้งคำถามขึ้นว่า นี่ลุงพราน มันก็จริงอย่างที่พ่อบ้านเขาพูดนะ นี่มันบ่ายคล้อยแล้ว หากเราเดินทางตอนนี้ เราจะพักที่ไหนกัน จริงๆข้าก็ขัดห้างกลางป่าได้นั่นแหละ แต่ถ้าหากเอาสะดวกหน่อย เราก็จำเป็นจะต้องค้างที่หมู่บ้านอีกหนึ่งคืน ข้าก็แล้วแต่ผู้กองเลย แต่ข้าอยากจะบอกเอาไว้อย่าง ยิ่งเราแวะเยอะแค่ไหน หรือว่าเราพักเยอะแค่ไหน เราก็จะยิ่งถึงจุดหมายปลายทางช้าลง และยิ่งจุดหมายปลายทางของเรามันเคลื่อนที่ได้ ข้าเองกลัวว่าหากเราไปถึง ไอ้เสือร้ายที่ผู้กองตามหามันจะออกปล้นอีกครั้ง เรากับมันจะคลาดกัน เอาเถอะลุงพาน แค่คืนเดียวคงจะไม่ช้ามากหรอกมั้ง งั้นข้าจะให้ชาวบ้านเตรียมที่พักไว้ให้ ค่ำวันนี้ที่ลานกว้างแห่งนี้ เราจะมาฉลองกัน ตะวันลับขอบฟ้า จันทราเริ่มส่องแสง หมู่สัตว์ใหญ่ในป่ารอบหมู่บ้านเริ่มออกหากิน เอกเช่นเดียวกันกับมนุษย์ผู้ถือตัวเป็นสัตว์ประเสริฐ ต่างคนต่างฟ้อนรำ สังสรรค์กันอยู่ที่ท่ามกลางลานกว้างของหมู่บ้าน การฉลองชัยชนะในศึกปราบหมีร้ายท้ายหมู่บ้านได้เริ่มต้นขึ้น หนุ่มสาวชาวบ้านต่างสนุกสนานและเพลิดเพลินด้วยฤทธิ์ของน้ำเมา ดาบท้วม นายดาบมือฉมังก็เช่นกัน ถึงตัวดาบท้วมจะเป็นหนุ่มโสด แต่สิ่งเดียวที่ดาบท้วมปรารถนาในงานฉลองครั้งนี้ก็คืออาหาร ไม่ว่าจะเหล้ายาปลาปิ้ง หรือแม้แต่ขนมนมเนย ไม่ว่าชาวบ้านจะเสิร์ฟเมนูอะไรให้ดาบท้วม ดาบหนุ่มก็ล้วนแต่พูดคำว่า อร่อย ผิดกับผู้กองวายุและพรานแย้ม สีหน้าของทั้งคู่ต่างดูเคร่งขรึมและเงียบสงบ พฤติกรรมเช่นนี้เป็นพฤติกรรมปกติของคนมีวิชาอาคม เนื่องด้วยสิ่งที่พรานแย้มถูกสั่งสอนมาจากครูพันนั่นก็คือ การอยู่ในป่าใหญ่ หากแม้มีเวลาว่างเพียงแค่ชั่วอึดใจ ก็ควรจะภาวนาคาถาไว้ในใจ ทั้งนี้ไม่ใช่ภาวนาเพราะความขี้ขลาดความกลัวตาย แต่การภาวนาในขณะที่ว่างจากกิจกรรมอื่นๆ นั่นคือความไม่ประมาท และพร้อมที่จะตั้งรับกับทุกสถานการณ์อยู่เสมอ เปรียบเสมือนคนลับมีดให้คมเพื่อที่พร้อมใช้งานตลอดเวลา ข้าถามหน่อยเถอะ เห็นท่านทั้งสามพูดกันอยู่หลายครั้งว่าจะต้องรีบไปให้ถึงจุดหมาย ไอ้จุดหมายที่ท่านว่าเนี่ยมันคือที่ไหนกัน เผื่อข้าเองจะรู้ทางจะได้แนะนำถูก พ่อบ้านพยอมพูดด้วยน้ำเสียงที่คล้ายกับมีอาการเมา หุบเขาพญาเย็น
เขาพญาเย็น
อะ หุบเขาพญาเย็น พวกท่านจะไปทำไมกัน แล้วรู้หรือเปล่าว่าการไปที่นั่นเนี่ยมันไกลแค่ไหน แล้วเคยได้ยินข่าวของเสือทองสุ่มบ้างหรือเปล่า พ่อบ้านพยอมถาม รู้สิ ทำไมข้าจะไม่รู้ ข้าถึงไม่อยากให้แวะรายทางเยอะนักไง แล้วนี่ข้าเองก็ยังไม่รู้ทางข้างหน้าเลยว่าจะต้องเจอกับอะไรบ้าง ดูแล้วน่าจะเดินทางอีกประมาณสัปดาห์หนึ่งได้ กว่าจะถึงคงจะหมดแรงสู้แล้ว พ่อบ้านเคยได้ยินชื่อหุบเขาดงพญาเย็นใช่ไหม แล้วมันมีทางไหนที่จะไปถึงที่นั่นได้เร็วๆบ้าง จริงๆแล้วก็ควรเดินทางตามแผนที่ไปนั่นแหละ แต่ที่ข้าตกใจก็คือรายทางเนี่ยมันจะต้องผ่านหลายจุดที่อันตรายมาก อย่างเช่นพรุ่งนี้เช้าถ้าหากพวกท่านเดินทางเป็นเส้นตรง ท่านก็จะต้องเดินทางผ่านถ้ำใหญ่ท้ายหมู่บ้าน เพราะถ้าหากไม่ผ่านทางถ้ำนั้น พวกท่านก็จำเป็นจะต้องเดินอ้อมไปไกลหลายสิบกิโลเลยละ ตรงนั้นเนี่ยมันมีแม่น้ำใหญ่ขวางทางอยู่ แล้วน้ำมันก็เชี่ยวซะด้วย ท้ายหมู่บ้านงั้นหรือ ระยะทางในถ้ำเนี่ยมันไกลไหมล่ะพ่อบ้าน เพราะถ้าหากท่านไม่บอกพวกข้าเรื่องถ้ำ ข้าเองเนี่ยแหละจะพาผู้กองต่อแพข้ามน้ำไปจริงๆ เรื่องระยะทางเนี่ยข้าไม่แน่ใจนะพ่อพราน ข้ารู้แค่ว่ามันน่าจะปลอดภัยกว่าท่านต่อแพข้ามแม่น้ำ ตอนนี้เนี่ยน้ำมันหลาก ข้าก็ขอเตือนพวกท่านไว้ก่อน คำนี้เนี่ยข้าเคยได้ยินมาว่าหากเข้าไปแล้ว มันไม่ใช่ว่าจะได้กลับออกมาทุกคน ข้าเห็นมันนักต่อนับแล้ว พวกนักเดินทางอย่างพวกท่านหากเข้าไปแล้ว บางกลุ่มที่รอดออกมาได้เนี่ยก็พิกลพิการออกมาบ้าง โดนตัวอะไรในถ้ำมันแทะหรือเปล่าก็ไม่รู้ เพราะว่าในถ้ำเนี่ยมันมืดมาก มองอะไรก็แทบจะไม่เห็นเลย พักหลังๆมานี่ข้าก็เลยไม่อยากแนะนำให้นักเดินทางผ่านทางนั้น แต่นี่มันน้ำหลากจริงๆ การเดินทางผ่านถ้ำอาจจะปลอดภัยกว่าท่านต่อแพข้ามน้ำกันก็ได้ เอาเถอะ เรื่องถ้ำเนี่ยไว้คุยกันพรุ่งนี้อีกทีเถอะ เรามาฉลองกันต่อดีกว่า ค่ำคืนอันแสนสนุกร่ายยาวตั้งแต่หัวค่ำยันใกล้รุ่ง เสียงไก่ขันเป็นสัญญาณของวันใหม่ได้เริ่มต้นขึ้น คณะเดินทางของผู้กองวายุเตรียมพร้อมที่จะออกเดินทางจากหมู่บ้านเวิ้งสักใหญ่ การตัดสินใจของผู้กองวายุเป็นคำขาดว่า ทั้งพรานเฒ่าและสองนายตำรวจจะเดินผ่านถ้ำใหญ่ท้ายหมู่บ้าน การออกเดินทางในครั้งนี้ของคณะเดินทาง มีพ่อบ้านพยอมและชาวบ้านบางส่วนเดินตามมาส่งถึงหน้าถ้ำพร้อมกับกล่าวคำอำลา ข้าให้ชาวบ้านเตรียมคบเพลิงและก็อาหารบางส่วนสำหรับการเดินทางไว้ให้พวกท่าน และข้าเองในนามของชาวบ้านหมู่บ้านเวิ้งสักใหญ่ต้องขอลาท่าน และขอส่งท่านแต่เพียงหน้าถ้ำเท่านี้ ข้าขอขอบคุณพวกท่านอีกครั้งที่ช่วยพวกเราเรื่องหมีร้ายเมื่อวาน ขอให้ท่านทั้งสามเดินทางโดยสวัสดิภาพ สิ้นเสียงคำอำลาหนึ่งพรานและสองนายตำรวจก็หยิบอาวุธคู่ใจในมือขึ้นมาถือไว้ และค่อยๆก้าวขาเข้าไปในถ้ำอย่างช้าๆ ในถ้ำลึกลับแห่งนี้ ยิ่งลึกเข้าไปเท่าไหร่ แสงอาทิตย์ก็จะยิ่งริบหรี่ลงไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ จนกระทั่งทั้งสามคนเอาคบเพลิงขึ้นมาจุด เพื่อเป็นแสงสว่างนำทาง การเดินทางในถ้ำนี้มีพรานป่าจอมคาถาอย่างพรานแย้มเดินนำหน้า และมีนายตำรวจทั้งสองเดินตามหลังอย่างติดๆและยิ่งเดินเข้าไปลึกในถ้ำมากเท่าไหร่ สัญชาตญาณของการเป็นพรานป่าของพรานแย้มก็เริ่มสำแดงผล ทำไมมันไม่มีร่องรอยของสัตว์อะไรเลยวะ นี่มันผิดปกตินะ พรานแย้มพูด หมายถึงยังไงกันลุงพราน ร่องรอยของสัตว์ คือในถ้ำเนี่ย อย่างน้อยเนี่ยมันต้องมีขี้ค้างคาว หรือไม่ก็ขี้ของตัวอะไรสักอย่างบ้างสิ ที่นี่มันทั้งเงียบทั้งเย็น ข้าว่ามันแปลกๆ เอ็งทั้งสองคนเห็นอะไรผิดปกติบ้างหรือเปล่า ตั้งแต่เดินเข้าถ้ำนี้มานะ ผมเองไม่เห็นเลยครับลุงพาน แต่ว่ามันฉุนกลิ่นสาบอะไรสักอย่าง ผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันฉุนมาจากทางไหน ดาบท้วมพูด ฉุนหรือดาบ ดาบฉุนอะไร ทำไมตัวข้าเองไม่ได้กลิ่น เอ๊ ผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าผมฉุนอะไร ตัวผมเองเนี่ยคลุกคลีอยู่กับระเบิดขวด คลุกคลีอยู่กับดินประสิวมาตั้งแต่เด็กๆ ผมเลยจมูกดีกว่าชาวบ้านเขา ตอนนี้เนี่ยผมได้กลิ่นอ่อนๆ มันเป็นกลิ่นฉุนจากอะไรสักอย่างตั้งแต่เดินเข้าถ้ำมาแล้ว แต่ผมเองก็ไม่รู้ว่ากลิ่นนี่มันคือกลิ่นของอะไร ดาบท้วมพูด แล้วผู้กองล่ะ เห็นอะไรแปลกๆบ้างไหม ทุกคนลองยกเท้าขึ้นมาดูสิ เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรวะเนี่ย
อะไรวะเนี่ย
ใต้ฝ่าเท้าของคณะเดินทางเต็มไปด้วยเส้นใยปริศนาพันอยู่รอบเท้าไปหมด เส้นใยดังกล่าวบ้างก็มีสีขาว บ้างก็มีสีใส หากแม้ไม่สังเกตดูอาจจะมองไม่เห็น และความผิดปกติใต้ฝ่าเท้านี้ มันทำให้ทั้งสามคนถึงกับต้องฉงนใจ เส้นอะไรวะเนี่ย เหมือนใยแมงมุมเลย ข้าเองไม่เคยเห็นมาก่อน กลิ่นฉุนอ่อนๆ มันมาจากเส้นใยนี้แน่นอน ผมเองได้กลิ่นฉุนมาจากใยนี้ แต่จริงๆแล้วมันต้องฉุนกว่านี้สิ เพราะว่าผมได้กลิ่นแรงมาก แรงกว่ากลิ่นใยแมงมุมใสๆที่ติดอยู่ที่เท้าพวกเราอีก ผู้กองหนุ่มเอาคบเพลิงในมือรนที่รองเท้าเดินป่าของตัว ใยแมงมุมที่พันรอบเท้าก็ทำปฏิกิริยากับคบเพลิงในมือจนมอดไหม้ไปในพริบตา ใยแมงมุมจริงๆด้วย ว่าแต่ใยแมงมุมในถ้ำทำไมมันถึงได้เยอะขนาดนี้ ผู้กองวายุพูด ข้าเองก็ไม่รู้เหมือนกัน ข้าว่ามันชักไม่ได้การแล้ว ใยแมงมุมรกขนาดนี้มันต้องเห็นตัวมันบ้างสิ นี่ตั้งแต่เดินเข้าถ้ำมา อย่าว่าแต่แมงมุมมันเลย ยุงสักตัวข้าเองก็ยังมองไม่เห็น พรานแย้มพูด คณะเดินทางกำคบเพลิงในมือพร้อมกับอาวุธของตนอย่างหนาแน่น เส้นทางการเดินในถ้ำใหญ่เริ่มบีบบังคับให้คณะเดินทางจากทางเดินที่กว้างขวางกลับค่อยๆแคบลงแคบลง ในความมืดมิดและเงียบสงบในถ้ำใหญ่ เสียงและเงาปริศนาก็ดังขึ้นจากทางด้านหลังของคณะเดินทาง พรานเฒ่าและสองนายตำรวจต่างสะดุ้งตื่นตัว พร้อมกับยกอาวุธปืนในมือขึ้นพร้อมยิง ได้ยินไหม ได้ยิน นี่มันเสียงของตัวอะไรกันลุงพาน ข้าเองก็ไม่รู้เหมือนกัน เสียงนี้มันไม่ใช่เสียงสัตว์ที่อยู่ในป่าดงพงไพรอย่างแน่นอน เท่าที่ฟังเมื่อกี้ เสียงมันไม่ได้เป็นมิตรกับพวกเราอย่างแน่นอน ข้าจะระวังด้านหน้า ส่วนผู้กองกับดาบระวังหลังไว้ และถ้าหากว่าเจอตัวอะไรวิ่งผ่านมาก็ยิงได้เลย ไม่ต้องกลัวว่ามันจะมาดี เพราะว่าในถ้ำลึกแบบนี้ มันไม่มีตัวอะไรที่นิสัยดีอาศัยอยู่แน่นอน พรานแย้มพูด เสียงปริศนาในถ้ำใหญ่ดังขึ้นมาเป็นพักๆจากรอบทิศทาง ด้านหน้าบ้าง ด้านหลังบ้าง จนกระทั่งคณะเดินทางเดินทางมาถึงทางแยก ทางแยก ในถ้ำนี้มันมีทางแยกด้วยเหรอวะเนี่ย เอาละวะ จะซ้ายหรือขวาดีผู้กอง ข้าให้ท่านเลือกเลย ผมว่าผมว่าเราไปทางซ้ายเถอะครับ ดาบท้วมพูดแทรกขึ้น ทำไมเหรอดาบทำไมดาบถึงคิดว่าเราควรจะเดินไปทางซ้าย ผมเองได้กลิ่นฉุนรุนแรงมาจากแยกด้านขวาส่วนทางซ้ายเนี่ยผมได้กลิ่นของน้ำอ่อนๆกลิ่นมันคล้ายกับกลิ่นของแม่น้ำนะครับผู้กอง ดาบท้วมพูด เก่งมากดาบหากดาบได้กลิ่นน้ำแบบนั้นแสดงว่าทางซ้ายเนี่ยน่าจะเป็นทางออกกลิ่นของแม่น้ำแสดงว่าแยกทางซ้ายน่าจะเป็นทางออกปากถ้ำอย่างแน่นอน เอาละงั้นพวกเรารีบวิ่งกันเถอะข้าเองคิดว่ายิ่งอยู่ที่นี่นานมันน่าจะยิ่งไม่ปลอดภัยพรานแย้มสั่งการ หนึ่งพรานและสองนายตำรวจต่างเร่งฝีเท้าออกจากถ้ำโดยมุ่งไปทางแยกด้านซ้าย เสียงของสัตว์ร้ายปริศนายิ่งทวีคูณความดังและความถี่ในการคำราม เงาปริศนาวิ่งวนอยู่บนหัวของคณะเดินทางไปมาเงานั้นมันรวดเร็วและว่องไวจนทำให้สายตาอันเฒ่าชราของพรานแย้มไม่สามารถมองได้ทัน รีบวิ่งเลยข้าเห็นแสงอาทิตย์รอดเข้ามาจากปากถ้ำแล้วอย่าหันกลับไปมองด้านหลังล่ะ พรานแย้มสั่ง ท้ายที่สุดคณะเดินทางก็วิ่งหลุดออกมาจากปากถ้ำเบื้องหน้าของคณะเดินทางคือป่าอันเขียวชอุ่มที่มีแม่น้ำสายเล็กๆพาดผ่านโดยที่หากมองไปจนสุดสายตาจะเห็นควันไฟโพยพุ่งมาจากหมู่บ้านด้านหน้า เออหลุดมาจากถ้ำสักทีพรานแย้มพูด แบบนี้ต้องยกเครดิตให้กับดาบท้วมเลยนะเนี่ย จริงไหมดาบ เอ้า ดาบดาบท้วมไปไหนล่ะ ด้วยความเร่งรีบในการวิ่งออกมาจากปากถ้ำสู่โลกภายนอกประจวบเหมาะกับเสียงสัตว์ร้ายที่ดังคำรามไล่หลังมาติดๆสถานการณ์อันกดดันนี้ทำให้พรานแย้มและผู้กองวายุลืมหันกลับไปมองเพื่อนร่วมทางอย่างดาบท้วมที่หายไปตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ลุงพรานดาบท้วมหายไปตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ผมเองไม่ทันได้สังเกตเลย ข้าเองก็มัวแต่วิ่งวะไม่ทันได้สังเกตเหมือนกันผู้กอง งั้นเราต้องรีบกลับเข้าไปในถ้ำไปช่วยดาบท้วมก่อนเผื่อจะอยู่ห่างกันไม่ไกลมากผมกลัวว่าดาบจะเป็นอันตราย ไปงั้นเรารีบวิ่งกลับไปก่อนเอ้าผู้กองนี่ครบเพลิง พรานแย้มพูด พรานเฒ่าและผู้กองหนุ่มกำอาวุธปืนในมือแน่นรีบวิ่งเข้าถ้ำไปอีกครั้งหวังเพียงแค่จะช่วยดาบท้วมคู่หูเพียงหนึ่งเดียวให้พ้นอันตรายจากในถ้ำแต่มันก็ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด เสียงคำรามปริศนาตอบรับการเคลื่อนไหวของทั้งสองคนอีกครั้ง เป็นการคำรามประกาศอาณาเขตและพื้นที่หากินของมัน นี่เราเดินทางมาจนถึงทางแยกแล้วนะลุงพาน เราควรจะย้อนไปทางปากถ้ำหรือว่าเดินเข้าแยกที่ดาบท้วมบอกว่าได้กลิ่นฉุนรุนแรงออกมาจากแยกนี้ดี เดี๋ยวนะ ข้าว่าแยกกลิ่นฉุนของดาบท้วมนี่มันแปลกๆ ผู้กอง ลองเงยหน้ามองดูที่ขอบถ้ำด้านบนดูสิ มันเหมือนกับว่าถูกอะไรสักอย่างตะกุยออกจนเป็นรอย เออ ใช่ ผมว่ามันเหมือน นี่มันไม่ใช่แยกนี่หว่า นี่มันเป็นโพรงของตัวอะไรสักอย่าง ไม่น่าละดาบท้วมถึงได้กลิ่นฉุนเหม็นสาบออกมาจากทางแยกนี้ ไอ้รูแยกนี้เนี่ยมันต้องเป็นรังของตัวอะไรสักอย่างแน่นอน เอาละผู้กอง ระวังหลังให้ข้าด้วย รีบลุยกันเถอะ ข้ากลัวว่าดาบท้วมกำลังจะแย่แล้ว พรานแย้มพูด พรานแย้มและผู้กองวายุวิ่งมุ่งหน้าเข้าโพรงของสัตว์ปริศนา ในความมืดมิดของถ้ำ ฝีเท้าของทั้งสองต่างวิ่งได้ช้าลงเรื่อยๆ เรื่อยๆ เหตุนั้นก็เป็นเพราะว่าตลอดรายทางที่ทั้งสองคนวิ่งเข้ามา ที่พื้นถ้ำมันเต็มไปด้วยใยแมงมุมอันหนาเตอะที่คอยฉุดรั้งการเคลื่อนไหวของฝีเท้าทั้งสองเอาไว้ ไม่นานนัก จากแยกที่มีทางเดินคับแคบ ทางเดินมันก็ค่อยๆกว้างขึ้น กว้างขึ้น จนเจอเข้ากับโถงใหญ่กลางถ้ำ โดยที่โถงใหญ่กลางถ้ำมีร่างของดาบท้วมถูกพันด้วยใยแมงมุมสีขาวห้อยตัวอยู่กับหินย้อย ดาบหนุ่มหมดสติและหลับไหลในห้วงนิทรา จนผู้กองวายุต้องตะโกนเรียกสติ โดยมีพรานแย้มถืออาวุธคอยระวังหลังให้ ดาบ ดาบ ดาบท้วม ดาบได้ยินไหม ผู้กองวายุตะโกนเรียก เสียงของผู้บังคับบัญชาที่คุ้นเคยทำให้ดาบตำรวจร่างท้วมฟื้นคืนสติได้อีกครั้ง และพอได้สติ ดาบท้วมก็ตะโกนเตือนผู้กองและพรานแย้มอย่างสุดเสียงว่า ระวังแมงมุมยักษ์ ฮะ แมงมุมยักษ์ แมงมุมปริศนาร่างยักษ์ค่อยๆคลืบคลานออกมาจากเงามืดหลังก้อนหิน ร่างกายของมันใหญ่โตกำยำผิดธรรมชาติ พรานแย้มยิงกระสุนใส่แมงมุมยักษ์ตรงหน้าอย่างไม่มีความลังเลเลยแม้แต่น้อย แต่เพียงแค่เสี้ยววินาที แมงมุมยักษ์ก็เดินถอยหลังหลบเข้าไปในเงามืดทันที แม่เว้ย พลาดไปนิดเดียว ที่นี่มันมืดชิบเป๋งเลยว่ะ เอายังไงดีลุงพาน หากเราสู้ในนี้เนี่ยเสียเปรียบแน่นอน ผู้กองใช้คาถากระสุนคดยิงมันได้ไหมล่ะ อาจจะโป้งเดียวจอดเหมือนครั้งที่แล้วก็ได้ พรานแย้มพูด ไม่ได้หรอกลุงพราน คาถาผมเองก็มีข้อจำกัด หากจะใช้ยิงอะไรก็แล้วแต่ ผมเองจำเป็นจะต้องมองเห็นเป้าหมาย และยิ่งในถ้ำมืดๆแบบนี้เนี่ย ผมมองไม่เห็นอะไรเลย ใช้คาถาไปก็เปล่าประโยชน์ ผู้กองวายุพูด งั้นก็ค่อยๆเดินไปช่วยดาบท้วมลงมาจากหินก้อนนั้นก่อนค่อยว่ากัน แมงมุมร้ายไต่ไปมาตามผนังและโจมตีใส่ทั้งผู้กองวายุและพรานแย้มเป็นพักๆ ทุกการโจมตีของแมงมุมร้ายจะถูกขัดขวางโดยคำตะโกนบอกทิศทางของดาบท้วมเสมอ เนื่องจากตัวของดาบท้วมถูกห้อยอยู่บนที่สูง ทัศนวิสัยและการมองเห็นการเคลื่อนไหวของแมงมุมยักษ์จึงเป็นที่ได้เปรียบของดาบท้วม พรานแย้มคว้ามีดพรานข้างเอวกำไว้ในมือแน่น พร้อมกับตะโกนให้สัญญาณดาบท้วมว่า ดาบอย่ากระดุกกระดิกนะ ทันใดนั้นพรานแย้มก็เขวี้ยงมีดพรานคู่ใจขึ้นไปตัดขั้วของใยแมงมุมที่ผูกมัดระหว่างร่างของดาบท้วมกับหินย้อยกลางถ้ำ ร่างของดาบท้วมตกลงมายังพื้นถ้ำดังตุบและทันใดนั้นดาบท้วมก็รีบคว้าปืนพกที่เหน็บอยู่ข้างเอวขึ้นมาเล็งในทันที ดาบเป็นไงบ้างไหวหรือเปล่าผู้กองวายุถาม ยังไหวครับผู้กองลุงพานล่ะยังไหวใช่ไหม บ้าเองยังหนุ่มยังแน่นโว้ยเอาละดาบ หยิบคบเพลิงขึ้นมาส่องไฟให้ข้าหน่อยข้าเองเนี่ยมองไม่ค่อยเห็นเลยว่ะพรานแย้มพูด เอายังไงดีลุงพานขืนเป็นแบบนี้เนี่ยจะได้แค่ยิงสกัดมันเท่านั้นจัดการมันไม่ได้หรอกถ้ำมันมืดขนาดนี้พวกเรามองอะไรกันไม่เห็นเลย เอาอย่างนี้ค่อยๆเดินย้อนออกจากโพรงมันก่อนแล้วกันถ้าหากจะปลิดชีพมันต้องหาจุดที่แสงสว่างเข้าถึงตรงนั้นเนี่ยน่าจะเกือบถึงปากถ้ำเลยละพรานแย้มพูด โอ้โห งั้นเราจะรอดไปจากถ้ำนี้ไหมล่ะเนี่ยลุง เอาอย่างนี้ดีไหมครับในกระเป๋าผมมีระเบิดไฟอยู่ขวดหนึ่งผมจะเขวี้ยงลงพื้นทันทีที่ไฟจากระเบิดขวดมันลุกโชนขึ้นมันอาจจะทำให้เราเห็นตำแหน่งของแมงมุมยักษ์ได้ และจังหวะนั่นแหละเราจะต้องยิงมันให้โดน เออดีเอาเลยดาบแมงมุมมันอยู่ในมุมทางซ้ายอาจจะจัดการเองหรือถ้าหากแมงมุมมันอยู่มุมด้านขวาหรือมุมอื่นๆผู้กองกับดาบก็จัดการมันแล้วกัน พรานแย้มพูด สิ้นเสียงคำสั่งของพรานแย้มดาบท้วมก็หยิบระเบิดไฟในกระเป๋าปาลงพื้นทันที แสงจากเปลวไฟที่ลุกโชนมันทำให้ผู้กองเห็นตำแหน่งของแมงมุมยักษ์ที่อยู่ตรงหน้าในทันที กระสุนจากลำเพลิงของผู้กองหนุ่มวิ่งออกจากปากกระบอกปืนมุ่งตรงไปโดนที่ขาหน้าของแมงมุมยักษ์อย่างจัง ตอนนี้ละวิ่งเลย พรานแย้มวิ่งนำหน้าดาบท้วมวิ่งตามหลังและปิดท้ายด้วยผู้กองวายุ ก่อนแสงไฟจากเปลวไฟของระเบิดขวดจะค่อยๆมอดลงคณะเดินทางก็รีบวิ่งออกจากรังของแมงมุมยักษ์และก็วิ่งออกจากทางแยกตามลำดับด้วยอาการบาดเจ็บที่ขาหน้าของแมงมุมร้ายทำให้แมงมุมร้ายวิ่งตามคณะเดินทางได้ช้าลง ยิ่งไปกว่านั้นตลอดรายทางที่คณะเดินทางวิ่งหนีออกมาจากรังของแมงมุม ดาบท้วมได้เทน้ำมันจากขวดน้ำมันในกระเป๋าเป็นเส้นยาวตามแนวทางเดินตลอดเส้นทางที่วิ่งออกมาจากรังของแมงมุม จนท้ายที่สุดคณะเดินทางก็วิ่งพ้นออกมาจากปากถ้ำโดยมีแมงมุมร้ายวิ่งตามหลังมาอย่างติดๆ ภาพสุดท้ายก่อนที่คมเขี้ยวของแมงมุมจะขยุ่มที่ด้านหลังของผู้กองวายุ ดาบท้วมหันหลังกลับไปที่ปากถ้ำ พร้อมกับลั่นไกปืนใส่รอยน้ำมันที่ตนราดเอาไว้ตลอดทาง สะเก็ดไฟจากลูกตะกั่วในลำเพลิงของดาบท้วมทำให้ไฟลุกโชนขึ้นตามรอยน้ำมันของดาบท้วมที่เทเอาไว้ตลอดทาง เสียงโหยหวนของแมงมุมยักษ์คำรามเสียงดัง และเสียงนั้นก็ค่อยๆทิ้งห่างออกไปจากปากถ้ำเหมือนกับว่าแมงมุมร้ายมันวิ่งหนีเปลวไฟกลับเข้ารัง เออรอดแล้วเว้ยนานๆทีจะได้ออกแรงวิ่งแบบนี้ก็ดีเหมือนกันว่ะพรานแย้มพูด ไงดาบไปทำมีท่าไหนทำไมถูกแมงมุมมันพันอยู่แบบนั้น เออคือตอนที่ผมวิ่งครับผู้กองตอนออกจากถ้ำนั่นแหละผมดันสะดุดล้มหัวฟาดพื้นนะสิ และพอสลึมสลือตื่นขึ้นมาอีกทีตัวผมเองก็ถูกห้อยอยู่แบบนั้นแล้ว ลุงแล้วทำไมแมงมุมบ้าอะไรทำไมมันตัวใหญ่แบบนั้นตั้งแต่เกิดมาผมเองเพิ่งจะเคยเห็น ข้าเองก็ไม่เคยเห็นตัวเป็นๆมาก่อนเหมือนกันว่ะแต่ลักษณะที่เห็นเมื่อกี้มันน่าจะเป็นแมงมุมกะโหลก มันเป็นแมงมุมยักษ์ที่อาศัยอยู่ในป่าลึกนานๆทีจะมีคนพบเห็นสักทีนึง นี่ถือว่าเราโชคดีนะเนี่ยได้เจอมัน พรานแย้มพูด โอ้ยลุงโชคดีจนเกือบตายแบบนี้ก็ไม่ไหวหรอกนะ ว่าแต่นี่กี่โมงแล้วเนี่ยผมหิวข้าวแล้วครับลุงพราน ข้าว่าเราเดินทางต่อกันอีกสักหน่อยเถอะอีกน่าจะไม่กี่กิโลก็เจอหมู่บ้านแล้ว เอ็งสองคนลองลุกขึ้นมาดูตรงนี้สิข้าเห็นควันไฟโพยพุ่งออกมาจากตรงนั้นตรงนั้นน่าจะเป็นหมู่บ้านคนอย่างแน่นอน เดี๋ยวเราไปกินมื้อกลางวันกันที่หมู่บ้านนั้นนั่นแหละ โปรดติดตามตอนต่อไป